มีขบวนรถกำลังจะเข้าจอดที่ราชบุรีนะครับ ด่วนพิเศษ 43 นะครับ กรุงเทพสุราษฎร์ธานีครับ แซงขบวนธรรมดา 255 มาอีกแล้วครับ เข้าจอด 10:12 น.นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 43 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี
วันนี้น่าจะ 3 คันนะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วเที่ยวโดยสารไปกับขบวนรถเที่ยวนี้จะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ถ้าวันหยุดจะพ่วง
นำขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
4คัน
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ผู้โดยสารขึ้นหลายคนเหมือนกันครับ นั่งปรับอากาศทั้งขบวนนะครับขบวน43ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ